สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้ก็ผม SHIN อีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่น Funky Friday ซึ่งเกมก็อัปเดตมาใหม่นะครับ ยังไงวะซูมนี่คืออัปเดตใหม่ที่เข้ามาหมดนะ บอกว่า add hold note animation ก็เหมือนเป็นการโน้ตค้างหรือเปล่าโน้ตกดค้าง ก็คือเหมือนเป็นแบบท่าเต้นตอนเรากดค้างอะ น่าจะประมาณนั้นนะ แล้วก็ new camera movement system อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ add camera bumping เป็น camera สั่นหรือเปล่า แล้วก็จะมี add mod ต่างๆเข้ามานะครับผม mod เนี่ยต่างๆเนี่ยผมไม่รู้จักหรอก แล้วก็มี add ของ XI Freedom Die นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยที่มี XI add Freedom Die เข้ามาเดี๋ยวผมต้องไปเล่น Freedom Die ละแล้วก็มีข้างล่างนี้นะครับ ผมสนใจข้างล่างนี้มาก มันมีเยอะแยะไปหมดเลยอะแล้วก็อัปเดตใหม่ fix เพลงนี้นะครับ เพลงชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก แล้วก็เขาบอกว่ามีแก้อะไรพวก Ghost Tapping อะไรพวกนี้ Improve Ghost Tapping มันจะเอา Ghost Tapping ออกหรือเปล่าน่าจะยังอยู่ แล้วเขาปรับแก้แน่เลยมันมีแอนิเมชันต่างๆที่เขาออกเขาเอาแอนิเมชัน default ออกไปแล้วเจ็บคอ โอ้ เจ็บท้องด้วย คือก็แอนิเมชันต่างๆที่ผมจะไม่ซื้อแล้วกันนะวันนี้ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมซื้อก็จ่ายตังค์มานะครับ จ่ายตังค์มา จ่ายตังค์มาได้นะ โอเค มาเลย เดี๋ยวผมจะไปเล่นเพลงของ Freedom Die แล้วกันเพราะผมชอบเพลงของ XI มาก ก็คือ mod มันเยอะมากเลยวะเดี๋ยวมันมี VSXI ใช่ปะอ้าว ไหนอะเขียนเองเลยแล้วกันฮะเอ้ย นี่ไง อะไรอ่ะ ทุกคนมันมีด่านใหม่เข้ามาด้วยว่ะ ผมก็ตื่นเต้นกับด่าน ตื่นเต้นกับแม่งทุกอย่างเลย มา เล่นกันเลย เล่นกับ Freedom Die กันเลยรู้สึกขนาดท่ามันจะใหญ่ขึ้นนะเนี่ย นี่ไง กดแล้วแบบจอสั่น อะไรกันเนี่ย โอ้โห ทุกคน ผมไม่เล่น Freedom Drive ผมไม่เล่น Freedom Drive ไปละ เอ้ย ไม่เล่นแล้ว Freedom Drive น่ากลัว ก็เดี๋ยว Freedom Drive ผมมาเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะ รอฝีมือผมกลับมาก่อนนะ ตอนนี้คือ ยังเป็นแบบการ warm up อยู่นะ เพลงอะไรเนี่ย แต่เห็นเขาบอกว่ามันมีเพลง นี้มันยาวๆอ่ะ เพลงไหนวะ เพลง9นาที เพลง9นาที เพลงไหนวะ มันไม่ใช่ VS Sonic หรอ เพลงชื่อว่า QUA อ่ะเฮ้อ นี่แหละ นี่แหละ ไปเลย มาครับ 9 นาที ถ้าผมพลาดผมก็จะเล่นใหม่ แต่ถึงผมจะไม่ได้ 100% ผมก็จะเล่นต่อ นี่ไง โหแล้วเพลงนี้คะแนนขึ้นช้ามาก ผมขอถอนคำพูดแล้วนะว่าผมจะ แบบถ้าผมพลาดผมจะเล่นใหม่อ่ะไม่เอาละ ผมโอ้ย เกือบเข้า ตอนนี้พลาดก็ไม่เป็นไรแล้ว ไม่อยากเล่นใหม่แล้วอ่ะคือเห็นแบบสภาพเพลงแล้วมันแบบมันยาว โอ้โหนี่ไงที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงไม่อยากเล่นใหม่อ่ะ Oh my god! เพลงนี้มันอะไรกันเนี่ย เพลงนี้จะว่าไปมันก็ยากนะครับทุกคน คือผมเริ่มเหนื่อยแล้ว คือแขนผมเริ่มล้าแล้ว เอ้ย ทำไมเป็นวันนานจังเนี่ยนี่มันผ่านมาครึ่งเพลงยังเนี่ย เหมือนตอนนี้ผมเล่นอยู่กับ30 frame rate ยังไงแอนิเมชันตอนกดค้างทุกคนผมเพิ่งมาสังเกตตอนนี้แหละ ว่าตัวมันจะสั่นอย่างนี้สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย ผมรู้สึกว่าผมพูดอะไรไปตอนต้นคลิป ผมจะขอถอนคำพูดตรงนั้นด่วนเลย นี่มันรัชอีนี่นะ ประมาณ5 นาทีครับ หวัดก็เป็น หวัดก็เป็นนะเนี่ยตอนเนี้ย แล้วก็ต้องมานั่งเล่นอีก นี่ผมมาเล่นทำไมเนี่ย โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่3 นาทีนี่มันยังกับเหลือเท่าสปอร์ติ้งเลยนี่นะ โอเคครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยพลาด แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอ้พลาดตัวหนึ่งแล้ว โอ้โน โอเค อีก1 นาที1 นาที10 กว่าวิโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่า คลิปนี้ผมจะลงเพลงเต็มเลยนะครับทุกคน มันต้องบอกต้นคลิปสิเนาะ เฮ้ย โอ้พลาดหนึ่งตัว โอ้โห มันเวอร์ มันเวอร์ เพลงดีนะเนี่ย อื้อหือ
Nice.
สุด สุดมาก โอ้โห เอ้ามึงไม่ให้กูออกอ่ะอ๋อ ทุกคนครับ คือเพลงมันสุดมากเว้ย เพลงนี้ทุกคนต้องไปหาลองเล่นดูนะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ชื่อเพลงไปแล้วก็ไปหาเล่นดู ไปครับผมก็ พลาดไป 17 ตัวนะครับ สกอร์ก็ ตามนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ใครได้เยอะก็เอามาอวดกันได้นะครับผม โอเค วันนี้ผมก็ไปแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลาเช้ามากเลยเนาะ ก็ ตีห้า ตีห้าสี่สิบสาม ก็สะดุ้งตื่นมาก็เลยอัดคลิปเล่นๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขออภัยกับการตัดคลิปของผมนะ เพราะว่าผมตัดคลิปไม่เก่งเนาะ ก็ ไปแล้วครับผม เจอกัน บ๊ายบาย แฮม คัดจมูกจังวะ